ซับซ่อนในหลุมยางอะไหล่ Kenwood ครับรุ่น PSW10ST ครับ ซับเรียบรังแบบนุ่มลึกสุดใจครับ สวัสดีครับผม WillyMirage ครับ วันนี้มาพบกับพลังเบสลึกมหากาฬในรถ Mazda CX30 คันนี้ครับ กับนี่เลยครับ ซับซ่อนในหลุมยางอะไหล่ Kenwood ครับในรุ่น PSW10ST ครับ ซับเรียบรังเบสนุ่มลึกสุดใจครับติดตั้งซ่อนในหลุมยางอะไหล่ไม่เปลืองเนื้อที่ครับ มันจะสุดยอดขนาดไหนครับเดี๋ยวตามไปชมกันเลยครับ สักครู่เดียว ครับซับหลุมยางอะไหล่ Kenwood ของเราก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับติดตั้งซ่อนในหลุมยางอะไหล่ไม่เปลืองเนื้อที่ครับ ซับที่พลังเบสลึกสุดใจครับเราติดกลับไปก็ได้งานสภาพเดิมๆครับ โอเคครับ เดี๋ยวตามไปชมกันต่อครับ ครับเสร็จแล้วก็ซับมหากาฬในรถ Mazda CX30 คันนี้ครับ ซับหลุมยางอะไหล่ของ Kenwood ครับ ซับใหญ่ขนาด 10 นิ้วครับ เดี๋ยวมาทดสอบพลังเสียงเบสกันเลยครับ โอ้โห กองใบใหญ่ตกด้านหน้าครับ มาเป็นลูกเลยครับ โอ้โห ลึกทรงพลังจริงๆครับ ซับซ้อนในหลุมใหญ่ Kenwood ครับ โอเคครับ ท่านที่สนใจกันตั้งสุดยอดแบบนี้ครับ ติดต่อเข้ามาที่ผมวิลลี่ที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ